สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนฮะวันนี้เราพามาเที่ยวหาดสวนหิน อำเภอวาริชภูมิใช่ไหม
ค่ะ
มาหาดสวนหินกันทุกคน
หรือเปล่า
เห็นในเขาแชร์กันในเพจเลยอ่ะอยากมา นี่พาน้องแพรมาเที่ยว หาดสวนหิน เป็นยังไง เป็นตามในรูปไหมเนาะเนี่ย โอ้ วันนี้มาวัน
เอาที่รักมันไม่มีของขายนะ
จันทร์ครับ วันธรรมดามีกับข้าว มาวันธรรมดาครับ มีร้านเปิดอยู่ มาวันธรรมดาก็เลยแบบว่าคนเงียบๆหน่อยใช่ไหม มาเดินไปทางนู้น
อุ้ยมันเหมือนหาดจริงๆนะ
ใช่เหมือนทะเลเนาะ
ใช่
ร้านขายของกินเพียบเลยนะแต่วันนี้เขาไม่ค่อยเปิดแต่ก็มีเปิดอยู่ บรรยากาศ พาทุกคนมาเปิดหูเปิดตา
หรือว่าเรามาเช้าเกินไปที่รัก
เมื่อเช้าหรอ ปะ หนึ่งไงร้านนู้นก็เปิดเอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้
ที่รักดูสิ
<laughs>
ไม่เห็น
ไปนี่ไงมีหลอน้องแพรวหิวแล้ว นี่ไง มันมีคนมาอยู่นะครับ ไปไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงน้องแพรวมา เข้ามาแบบว่าลึกมาก คิดว่าหลงทาง
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยงาม
ถ้าตอนเย็นๆคงจะบรรยากาศดี นะไปของเรา
สวยสวยสวย
ตรงตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหม เอาตรงใกล้กันก็ได้ตรงนี้ก็ได้
นี่บรรยากาศทุกคนสวยงาม ตูนว่าถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์คนต้องเยอะแน่ๆเลยอันนี้มันธรรมดาไง ตูนมาแต่เช้าด้วย อยากจะไปปูเสือนั่งตรงนู้นแพ้ว อยากไปปูเสือนั่งตรงนู้นแท้เนาะแต่มันร้อน <laughs> โอเคเป็นไงที่รักชอบไหมบรรยากาศ
ชอบมาก
แต่เขาให้เล่นน้ำได้ด้วยนะ
อุ้ยที่รักเขาว่าจะใส่ชุดเอ
มีห่วงมีห่วงยางให้เช่าด้วยทุกคน
เนาะหลานน่ะชอบเลย
อืม ฮัลโหล <laughs> พาเดินดูบรรยากาศโดยรอบ เป็นซุ้มๆนะทุกคน อยากกินไก่ย่างว่ามีไก่ย่าง ร้านเปิดน้อย พาไปดูน้ำดีกว่า นี่ค่ะ บรรยากาศ หน้าร้อนนะคนชอบแบบออกมาหาน้ำเล่นกันทุกคน ใครอยากมาก็เปิด จี พี เอส มาครับตุ้งก็มาตาม จี พี เอส เหมือนกัน เข้ามาลึกอยู่ โอ้แต่ธรรมชาติมาก เนี่ย เหมือนทะเลเลย น้ำใสๆทุกคน โอ้ น้ำใสอยู่นะ ดูดิ เออ น้ำใส น้ำใส โอ้เดินมาไกลมาก เดินมาไกลมาก ทุกคน
อะไร
อยากกินไก่ย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาน้องแพรวกินไก่ย่างพังโคน รอนานมากทุกคน ขนาดไม่ยังไม่มีคนนะเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา กินทุกคน
อร่อยอยู่นะ
เหรอ
สู่ของการรอนาน
อืม อร่อยเหรอ แต่ส้มตำเป็นยังไง
ปลาร้าหนูคิดว่าปลาร้ามันเหม็นอะ
มาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ส้มตำไม่เท่าไหร่ อืม กินก่อนทุกคนหิวมาก มาเด้อ กินข้าวนอกบ้านแบบนี้ มาไกลเลย โอ้ยไปไหนก็ หัวเขียวก็ตามมา คนเริ่มมานะ อืม กินเยอะๆครับ อืม เขาก็จะแวะซื้อไก่ย่างพังโคน อยากกิน นานแล้วไม่ได้กินไก่ย่างพังโคนนวล เราเคยกินไหม
ไม่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพากินไก่ย่างพัง
ไก่ย่างวิเชียรเหรอ
อืม ไก่ย่างพังโคนเดี๋ยวพากินไก่ย่างพังโคนแท้ๆเลย อืม ใช่ไหมคะเขาคุยกันหรือเขาด่ากัน
แดดเริ่มมาละ หนูคิดว่าเขามา เขาจะมาช่วงแบบเย็นๆแน่นอน เพราะไม่มีแดด
อืม
เด็กน้อยเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยตัวเอง
อืม
พาลูกมาเล่นน้ำ
อืม อืม บรรยากาศดี น้ำใสจริงนะ ที่เอาลงน้ำ แต่เขาไม่ให้เอาอาหารเข้ามาเนาะใช่ไหมเห็นป้ายอยู่ แต่อาหารก็ราคาไม่แพงนะครับ ส้มตำสามสิบบาท มีแต่ยำอ่ะร้อย อืม
เผ็ดมากเลย
เผ็ดอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะส้มตำหรือเปล่า กันก่อน นี่เรากินบ้าง
นี่ไงก็กินอีกลูกหนึ่ง อืม อยู่ร้านอ่ะ
อืมอยู่หลัง
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบแซ่บทุกคน อืม ชอบกินอ่ะ
อืม
หอม
โอ้ยครับ
หอมใหญ่ ถ้าเกิดแบบเป็นหมูสับมีหมูสับจะดีมากเลยนะทุกคนมันจะเข้ากันมากเลยเนาะ เอาเองเนาะ
ค่ะ ใครจะมาหาเหรอ น่าจังเลยนะ
ตะมุตะมิครับ น่ารัก <laughs> เดี๋ยวเขาดูนะตอนเที่ยงเดี๋ยวพี่จะโทรตามไปกินข้าว เชื่อไหมมาพนันกันไหม
อืม
พี่สาวชอบโทรตามไปกินข้าวทุกคน นี่แหละครับทุกคน บรรยากาศ กินไป ปึ๊บ อิ่มแล้วครับทุกคน ดูบรรยากาศนั่งเล่นไปเรื่อยๆครับนี่เขาก็จะมา จัดลงจัดร้านมีห่วงยงห่วงยาง เสื้อชูชีพสำหรับคนว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเช่นตูนเนี่ยถ้าเกิดว่าตูนเล่นก็ต้องได้ เอาเสื้อชูชีพเดี๋ยว
เหมือนหนูเลย
วันไหนชวนหลานมา คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ครับทุกคนฝากย้อนดูคลิปด้วย YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือน โอ้ย้อนแสงย้อนแสง
สวยเนาะ
YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็ยังไงก็สนับสนุนช่องตูนบ้านนากับน้องแพรวด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย